สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะสายๆ เนาะค่ะ ก็มาอัปเดตดอกลิ้นจี่ค่ะ หลังจากบ่ได้อัปเดตมาโดนค่ะ สาวหม่องก็พาพี่น้องเบิ่งแต่แปลงผักเนาะค่ะ ช่วงนั้น มื้อนี้กะพาพี่น้องเบิ่งดอกลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ปลูกได้ 3 ปีนิดๆ เด้อค่ะ กำลังเป็นดอก มันก็เป็นตั้งแต่ตอนใหม่ๆ พุ้นละ แต่สาวหม่องบ่จ่งให้เพิ่นเป็นหน่วยเนาะค่ะ อันนี้พอต้นใหญ่แล้วสาวหม่องกะไว้หน่วยแล้วเด้อค่ะ นี่จะให้เบิ่งดอก ดอกเพิ่นแตกมาอุยุ เป็นปุ่มบักใหญ่เลยค่ะ เป็นทุกช่อเลยค่ะ ช่อน้อยช่อใหญ่สลับกันไป อันหมู่เป็นใหม่ก็เป็นค่ะ รุ่นสอง อันหมู่กำลังขึ้นมาแบบกระจุกบักใหญ่ค่ะพุ้นน่ะ นี่ดอกเพิ่นนะคะ เป็นแบบนี้เด้อค่ะ ดอกลิ้นจี่ พุ้นน่ะ แนมไปสิเห็นสังหลางกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ ดอกลิ้นจี่ นี่ค่ะ เป็นดกอยู่ค่ะ นี่ เป็นหลายอยู่ค่ะ ทันได้เป็นรูปเป็นร่างปานใด เราสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ ต้นพู้นเป็นรูปเป็นร่างกว่าหมู่ ทั้งพุ้นนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็เกือบจะเป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่าก็มีปนใบค่ะ ดอกปนใบ นี่ค่ะ คาดว่าผลผลิตปีนี้ก็ฟังเบิ่งสิเป็นหน่วยดกให้บ่พี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องจ่งไว้ปีแรกค่ะ เพราะว่าปลูกไว้ 3 ปีกว่าๆ ก็กำลังให้ไว้หน่วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกลิ้นจี่ดอกช่อยาวดีอยู่ ดอกยาวคือกันกับหมากม่วงล่ะค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นพุ้น ต้นนี้ละเป็นดอกหลายสุด ช่อยาวแล้วก็บานแล้วค่ะ บานก่อนหมู่ เพิ่นเป็นก่อนหมู่ นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ เป็นดอกยาวแล้วก็เริ่มบาน เพิ่นบานก่อนหมู่ พุ้นน่ะ ปีนี้ลิ้นจี่ดอกดกคัก ต้นเนี่ย ดกแฮงค่ะ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันหลายดอกแบบสุดๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกลิ้นจี่งามๆ เลยค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ สาวหม่องก็หดน้ำประจำเด้อค่ะ หดน้ำมื้อเว้นมื้อค่ะ ช่วงลิ้นจี่เป็นดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ โคนต้นเพิ่นก็ให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ให้มันมีความชุ่มนะพี่น้อง ถ้าบ่ชุ่มเพิ่นก็ออกดอกบ่ได้ค่ะ ดอกเพิ่นก็สิเหี่ยวแห้งไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ความสุข นี่ โอ้ย มุมนี้แฮงคักค่ะ เบิ่ง สุดๆ เท่านั้นแหละ ผู้ใดมักเกษตรคือสาวหม่องกับดอกลิ้นจี่ก็สุดๆ เท่านั้นเลยค่ะนี่ มันเป็นแบบงามแฮงค่ะ โอ้ย ดอกลิ้นจี่อ่อนซ้อนบ่ค่ะ แมงแมลงตอม สาวหม่องก็ฉีดแคลเซียมโบรอนก่อนที่ดอกเพิ่นสิบานเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็มันฮกอยู่ค่ะหญ้า สาวหม่องก็ปกเฟียงไว้ เพราะว่าจะบ่ถางเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นฤดูแล้งแล้ว ให้หญ้าฮกไว้แบบนี้ละ เก็บความชุ่มชื้นค่ะ สาวหม่องก็ใส่น้ำใส่หยังกับสายยางหดค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเป็นหน่วยน้อยขึ้นก่อน เดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ละ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ อัปเดตเกริ่นๆ ก่อนค่ะ ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ